แม่ค้าตากลมผมยาวสลวย สวยสด อืม ลอตเตอรี่ เออใกล้วันแล้วเนี่ยนาเนาะ อ่า เดี๋ยวช่วยอุดหนุนนะฮะ หาคนขายนะครับ โอ้ยนั่งตากแดด เห็นใจเห็นใจ หลวงปู่ทวด อ่านี่ของวัดอะไร ตอนนี้เราวิ่งมาเส้นล่างนะเราเราไม่ได้ขึ้นเส้นบนถ้าขึ้นเส้นบนแล้วมันหาทางออกลำบากเพราะว่าปั๊มเขาอยู่เขาอยู่เส้นนอกเส้นที่เราวิ่งนะครับแล้วทางแล้วทางออกของอ่าทางออกของของของถนนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ว่าวิ่งเป็นเส้นทางด่วนที่ไม่ใช่เส้นทางตรงนี้นะฮะข้างๆเนี่ย เขาเลยเขาเลยหน้าปั๊มที่เราจะเข้าไปเติมนะครับนะครับเขาเลยหน้าปั๊ม นะฮะแทนที่เขาจะทำแบบลงอ่าลงตรงไอ้นี่พอดีนะลงตรงไอ้เอ่อหน้าร้านเอ่อ ทางเข้าใช่ไหมเขากลับไปทำเบี่ยงอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เราก็วิ่งเส้นในไม่ได้ต้องวิ่งเส้นนอกนี่แหละนะฮะ เออมันก็มีอะไรแปลกๆดีเหมือนกันนะ นะครับ นี่เราก็ไปเร็วไม่ได้ก็ต้องค่อยๆไปแล้วครับ นะครับ ข้าวผัด อะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูบิลเลยเสียว่า ข้าวผัดกะเพรา แซงเขาหน่อยก็ได้โอ้ยแล้วก็ไม่บอกเราคิดว่ารถติด นะครับ อย่างที่บอกนะเราเราไม่สับเราเราเข้าไปเส้นนั้นไม่ได้เส้นในนะเพราะมันเลยร้าน เลยปั๊มเขา น้ำอ้อยสดน้ำอ้อย ข้าวอ่าข้าวแกงปักใต้นะฮะ ผมชอบชอบนะ นะฮะแต่ผมมีแต่แต่ผมชอบอยู่หนึ่งร้านนะร้านร้านนั้นนะก็ทำ ก็ทำกับข้าวอร่อยอะนะฮะเขาคนใต้โดยตรงอะนะฮะ เขาจะมีเครื่องอ่าอะไรเขาจะมีน้ำพริกแล้วก็มีผักอะไรใส่กระจาด คือก็จัดแบบเขาบอกว่าก็จัดแบบนั้นแหละนะฮะแต่ก็น่ารักดีครับจัดแบบน่ารักน่ารักดี นะฮะ การบริการผมชอบในการของการบริการแล้วก็นะรสชาติดั้งเดิมของเขาเนาะ สายลมโชยผิว ปั๊มเขายังอยู่ เขาอยู่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะแต่เราก็ไม่